สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนส่องพ่อปู่ยี่กอฮง ของขุนพันธุ์ปี สองห้าสี่หนึ่ง นะครับผม จุดตำหนิตอนแรกก็เป็นเนื้อเงินนะครับสองโครสนะครับท้าวเวส สองข้างนะครับผมตอก ลึกๆนะครับผมอยู่นี่ซ้ายกับขวา แล้วก็จุดตำหนิแรกหลักๆที่จะส่องให้ดูนะครับผมจะอยู่ข้างๆข้างๆเหรียญนะครับผม จะมีเส้นทะแยงเนี่ยครับผมเนี่ยเส้นเส้นหยิงขึ้นมาอย่างเงี้ย ครับพอดีมันเป็นเนื้อเงินนะครับผม เนื้อเงินกระจก แล้วก็ ลากขึ้นมาตัวนี้หัวเนี่ยครับผมก็จะมีอยู่ นี่ครับ นี่เลยจะเส้นสองเส้น เล็กๆนี่มาอีกเส้นนะครับผมตรงนี้ หลักๆเนื้อผิวก็จะตึง นี่ครับผมจะตึงแน่น เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เหรียญที่สวยนะครับไม่ผ่านการใช้งานเลย ก็จะมาส่องดูข้างล่างนี่ครับผมปึ๊กนี่ ก็จะมีเส้นอยู่ข้างล่างครับผมแล้วก็ตรง ตรงซ้ายจะมีจุดเล็กๆเหมือนไข่ปลาสอง สองใบนะครับนี่แหละตำหนิ แล้วก็เนื้อผิวจะตึง ตึงมากนะครับตึง ผิวเป็นลุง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 นะครับผมเนี่ยเป็นสีเงินเป็นกระจกเลยพอดีเนื้อเงินองค์นี้สวยมาก พลิกไป ข้างเหรียญครับ อันนี้เป็นขอบข้างเหรียญนะครับผม พอดีไม่ค่อยชัดครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับ ยกกล้องส่องมาปุ๊บ ไม่ชัดนะครับ ไล่ส่องมานะครับ จะมีเส้นนะครับผมตรงเส้นเนี้ย นี่เลย แล้วก็ใต้ตรงนี้ใต้ตัวหนังสือจีนจะมีจุดไข่เล็กๆหนึ่งสอง ครับ รูเจาะห่วงก็จะ เป็นธรรมชาติแบบปิ้นๆผิวเป็นพอดีเป็นเนื้อเงินนะครับผมจะสวยมาก เดี๋ยวส่องเป็นกระจกเลย ขอบตั้งๆขอบตั้งๆเป็นธรรมชาตินะครับผม เนื้อเหรียญเป็นธรรมชาติเป็นขอบขอบตั้ง ถือว่าเป็นการปั๊มที่สวยมากๆนี่ครับผม อืม เป็นเหรียญที่สวยสวยมากเหรียญหนึ่งเลยเนื้อเงินที่โคตรสวย ของโคตรสวยไม่ผ่านการใช้งานนะครับ กี่ปีแล้วตั้งแต่สองห้าสี่สอง สองห้าหกห้า ก็ยี่สิบสี่ปีแล้วเนี่ยผ่านไปผ่านกาลเวลายี่สิบสี่ปี เป็นเหรียญที่เก็บได้ สวยมากมาย ครับผมดูสนใจสอบถามมาได้นะครับ